สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตาชนบทมาแล้วมาทำไมมาทำไม <laughs> มาเก็บผักเพื่อนๆมาเก็บผักเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆตำถั่วกิน เนาะ ดูมะเขือเทศ <laughs> สวยแต่ใบละมั้งเพื่อนๆ เมื่อเช้าเยตะมาเด็ดออกนิดนึงมาเด็ดแขนงออก มาถอน หญ้าออกจากนี่ได้นิดนึง เลยว่าจะ ผสมปุ๋ยชีวภาพมารด ก็เลยเที่ยงแล้วเพื่อนๆไม่ได้รดเลยนี่ปุ๋ยชีวภาพคุณก้อยหรือคุณก้อยบอกให้ยายตามาตากแดดให้ยายตามาแขวนไว้ตรงนี้ แขวนตาอุ้ยเพื่อนๆดู <laughs> มาส่องเก็บ <laughs> มาส่องให้ดู <laughs> อยากหัวเราะเพื่อนๆยายตามาส่องให้เพื่อนๆดูปุ๋ยชีวภาพมาส่องดูเห็นน้อยหนามีตั้งเยอะเพื่อนๆยายตาไม่เห็นตัวนี้สุกแล้วนี่ โชคดีโชคดีนี่น่าจะสุกแล้วนี่ตัวนี้ เห็นไหมว่าแดดส่องไปตรงนี้นี่ มีตั้งหลายลูกอ่ะเพื่อนๆนนทางนู้นมีอีกโอ้ยนนตัวนั้นแตก โอ้ยมาเก็บ เดี๋ยวยายตาขอเก็บน้อยหนาก่อนนะเพื่อนๆเก็บผักเอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บน้อยหนาเก็บผักก่อน ส่องดูปุ๋ยชีวภาพ ได้เห็นน้อยหนาโอ้ยอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นน้อยหนา น่าเสียดายเนาะนี่ยายตาบอกแล้วตอนแรกๆนะมันไม่ขึ้น โอ้ยถ้ามันขึ้นหมดนะยายตา กินไม่ทันแน่ๆเลย นี่ เยอะแยะเลยตรงนี้ โอ้ยเหยียบผักหมดแล้วนี่ผักชี ผักชีก็ มันอยู่ในร่มมั้งเพื่อนๆมันไม่ค่อยสวยไปช่างเหอะเยอะแยะ <laughs> เด็ดเอาแต่ต้นไปกิน เพราะว่าไม่ได้ต้มจืดต้มอะไรก็ไม่ได้เอารากด้วยเนาะ ช่างเหอะดึงเข้าไป เดี๋ยวจะเพาะใหม่แล้ว รอที่ว่างก่อนเพื่อนๆที่มันยังไม่ว่าง จิตาต้องเพาะสองรอบเพราะว่า ถ้าไม่เพาะอีกก็ไม่พอกิน เดี๋ยวมันก็แก่อันนี้เนาะ แล้วเอาอันนี้เน้นอันนั้นหน่อย เดี๋ยวจะไปตำถั่ว เรดิตก็คงไม่แล้วแหละคงไม่ ไม่มีหัวแล้วแหละมั้งเนาะเพื่อนๆ ดู เบลอเลย ไม่มีหัวแล้วแหละ เริ่มแก่แล้ว ก็เริ่มแก่แล้ว นี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหม อันนี้ก็คือเมล็ดไอ้นั่น อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ผักชีลาวที่แฟนคลับส่งเมล็ดให้ยายตามมาเนาะยายตาก็เลยเอามา ถอนหัวหอมไปกินใช่ไหมนี่ถอนไปกินแบบนี้ ก็เอาผักชีลาวเม็ดผักชีลาวที่แฟนคลับให้มา โรย เห็นไหมตรงโน้นยายตาเพาะผักชีลาวที่เอามาจากเมืองนอกเอาเมล็ดมาจากเมืองนอกไม่ขึ้นอันนี้ของไทยนี่ ยายตาก็ถอนกินไปเดี๋ยวยายตาก็จะเอาผักชี มาหว่านตรงนี้ผักชีไทย เนาะจะได้กินตามไปเรื่อยๆ ดูมะเขือเทศเดี๋ยวยายตาต้องมาเด็ด เมื่อเช้าเด็ดแล้วเด็ดไม่หมดเด็ดแขนงเขานะเพื่อนๆเนาะ นี่กาดขาว มีแฟนคลับบอกว่าคะน้ายายตาไม่สวยคะน้าใบมันไม่เยอะเหมือนนี้เนาะก็ดูท่าทางมันไม่สวยแต่จริงๆมันก็สวยอยู่แหละคะน้าเนาะ นี่ ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้มันใหญ่กว่านี้ยายตาก็เริ่มถอนกินแล้ว คะน้ามันสวยอยู่แต่ว่า ใบมันไม่ใหญ่เนาะมันไม่ใหญ่เหมือนพวกนี้เลยดูไม่สวยมันจะสวยได้ไงล่ะเด็ดจนเตียนแล้ว พูดไปพูดมาก็เด็ดอีกไม่เด็ดดีกว่าเดี๋ยวยายตาจะเอามีดตัดเอา เนาะ โอ้ยนี่ มะเขือเทศอะไรมี2-3ต้นอยู่แถวนี้ มันเริ่มมีลูกแล้วเด้อมะเขือเทศยายตานี่ อันนี้พันธุ์อะไรนี่ นี่ เห็นไหมโอ้เพื่อนๆยายตาได้น้อยหนาตั้ง6ลูก5ลูกหรือเท่าไหร่นี่ แตก เนาะ มันก็เน่า แต่ก็กินได้ด้านข้างเนาะนี่ ดู อย่างนี้แหละของไม่ฉีดยาธรรมชาติเนาะเพื่อนๆ <laughs> ยังเหลืออีกนะในต้นดู <laughs> ไม่เคยเงยขึ้นไปดูเลย เนาะ เดี๋ยวล้างผักก่อนเดี๋ยวมากินส้มตำกัน มามามาเพื่อนๆ <laughs> มันมองไม่เห็นยายตาต้องนั่งห่างๆกล้องหน่อยเด้อ เพราะว่ามันมองไม่เห็น <laughs> อุตส่าห์เอาอะไรมา เอาถาดขึ้นให้สูงอะนะ มันจะได้มองเห็น เดี๋ยววันหลังยายตา แค่เห็นโต๊ะนะโต๊ะเล็กๆขนาดนี้ขนาดนี้ จะไปเห็นตอนไหนล่ะเพื่อนๆมา เฮ้ยเฮ้ยอร่อยไม่ได้กินนานแล้วเด้อ มาเด้อไม่ร้องรำทำเพลงแล้วขอกินก่อน บ่าย 2แล้วมั้งเพื่อนๆ หิว ผักชีกินทั้งรากเลยเพื่อนๆ มันจะได้หอม ตอนแรกว่าจะหุงข้าวขี้เกียจหุงเพื่อนๆหุงกินคนเดียวมันกินไม่หมดแล้วก็บูดทิ้ง มีแต่ผักเนาะถั่วกับผัก ตาตำใส่หอยดอง ใส่ปูใส่ปลาร้า ตา ตำส้มตำไม่เคยมีสูตร บอกเลยว่าตำมั่วๆเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเนาะส้มตำ อันนี้ซื้อมาเพื่อนๆ เมื่อวานไปวัดกับแม่ก็เลยไปตลาด ก็เลยไปได้มา ไส้กรอก ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ปีใหม่มาวันนั้นน้องสาวจะตามมา กินแต่ยำกับส้มตำ <laughs> เกือบ ทุกคืน ก็ทำบ้านกันเพื่อนๆเขาเจาะอะไรไม่รู้ เสียงดัง กินแต่ตอนก่อนขนมจีนเอาไว้ คลุกน้ำ มันหยิบยาก แฟนยายตาวันนี้ได้ไส้กรอกทอด ไส้กรอกรมควันซื้อมาจาก เซเว่นเพื่อนๆได้ไส้กรอกทอดกับ ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานผักมั่วๆ มีผักอะไรก็ใส่เข้าไป อร่อย มันไม่ค่อยฉุน ตัวเล็กๆ ไส้กรอกนี่ก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยว เมื่อวานไปดู เมื่อคืนเนี่ยยายตาไปดูงานแสดงช้าง เขามาล้อมผ้าแสดงนะเพื่อนๆโอ้ยช้างเนาะเห็นไหมเพื่อนๆเก่งเนาะช้าง ยายตาไปดูงานช้างที่สุรินทร์ยังไม่แสดงยังไม่ได้เท่าช้างตัวนี้เลย ช้างตัวนี้อายุ9 ปีเพื่อนๆยังไม่ถึง10 ปีเลย9 ปีกว่าช้าง เก่งมากนะ ค่าชม30 บาทเพื่อนๆ เด็กก็30ผู้ใหญ่ก็30เช่าเก้าอี้นั่ง เก้าอี้ตัวละ5 บาท ยาวมากเลยเพื่อนๆ ยาวแล้วเพื่อนๆ เก็บผักด้วยอะไรด้วยนะขอกินก่อนขอกินก่อนเนาะ เพื่อน ตอนนี้ก็คือ เนื้อหมดแล้วเนื้อถั่วหมดแล้วเฮียตาเอาขนมจีนแช่น้ำไว้ก่อน อิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวจะกินต่อ เดี๋ยวเฮียตาจะกินต่อ พักก่อนพักก่อน กินส้มก่อน ไม่ทิ้งเด้อนี่ มากินต่อ ให้ขนมจีนมันดูดน้ำก่อน <laughs> มันกินยาก เสียดายน้ำเสียดายน้ำ พักเลยแค่นี้ เนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวจะตากินต่อ พักก่อน